ร้านพี่ไพสกินแคร์ช็อป Lady Night Cream แก้ฝ้า สูตรพิเศษขนาด 12 กรัม ใช้คู่กับวิตามินหน้าฉ่ำจะเห็นผลเร็วขึ้น ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ รอยดำ รอยแดงจากสิว หน้าดำ ผิวหน้าไม่เรียบเนียน หรือคุณเป็นฝ้ามานานหลายปี ใช้ตัวไหนก็ไม่หาย ใช้ตัวไหนก็ไม่ดีขึ้น ขนาดทดลอง 12 กรัม ทาบางๆ เฉพาะก่อนนอนเป็นประจำทุกวัน หากมีอาการแพ้ให้หยุดใช้ทันที ตัวนี้แม่ค้าก็ใช้นะคะ ใช้แล้วเห็นผล ใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ ใช้ต่อเนื่องมาเป็นปีเข้าปีที่ 2 แล้ว แล้วก็ลูกค้าก็ติดใจนะคะ กลับมาซื้อซ้ำ โดยบริษัท And Beautiful Skin Care นะคะ Lady Night Cream แก้ฝ้าสูตรพิเศษ ร้านพี่ไพช็อปนะคะ ของแท้แน่นอนจากบริษัท ใครสนใจนะคะ ขนาด 12 กรัม อยู่ในตะกร้าส้มด้านซ้ายมือ ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้แล้ว ใครที่มาเจอไลฟ์นี้แล้วนะคะ ให้มากดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าส้มได้เลยนะคะ ราคาพิเศษนะคะ จากปกติ 450 บาทนะคะ เฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นท่านจะได้ราคาพิเศษนะคะ ขอให้กด save นะคะ คูปองด้านล่างก่อน ก่อนที่ทำการสั่งซื้อนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่อุดหนุนร้านพี่ไพช็อปสกินแคร์ช็อป ขอบคุณมากค่ะ